ทำก๋วยจั๊บญวนเส้นสดแบบง่ายๆกินกันค่ะทุกคนส่วนประกอบก็มีแค่สามอย่างง่ายๆนะคะมีแป้งข้าวเจ้าแป้งมันน้ำต้มสุกนะคะเป็นน้ำร้อนจัดเนาะต้มสุกนะคะส่วนผสมแค่สามอย่างเท่านั้นค่ะอันนี้เป็นสูตรของพลอยใสนะสูตรเพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านก็อาจจะแตกต่างกันออกไปนะแต่สูตรนี้พลอยมองว่าทำง่ายและได้ผลจริงเส้นเหนียวนุ่มหนึบที่สำคัญเก็บได้นานสามวันเลยนะคะโดยที่เส้นไม่ขาดง่ายยังเหนียวเหมือนเดิมขั้นตอนและวิธีทำก็ง่ายค่ะใช้ใช้แค่อย่างละหนึ่งต่อหนึ่งเนาะใช้ถ้าเราใช้แป้งมันหนึ่งถ้วยตวงนะคะถ้วยอะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องถ้วยเล็กถ้วยใหญ่เราสามารถใส่ใช้ถ้วยอันนั้นตวงนะคะใส่ใส่เต็มถ้วยนะคะแป้งมันก็เต็มถ้วยแป้งข้าวเจ้าก็เต็มถ้วย สามารถ ปรับเป็นถ้วยเล็กถ้วยใหญ่ได้ตามจำนวนคนที่จะกินนะคะถ้าคนเยอะก็อาจจะใช้เป็นถ้วยใหญ่หน่อยแต่น้ำเนี่ยพลอยไม่ได้กะนะคะน้ำนี่คือใช้ความรู้สึกเนาะก็คือค่อยๆเติมน้ำลงไปแล้วก็นวดๆไปนะคะเราจะแบ่งแป้งออกเป็นสองส่วนนะคะถ้วยแรกเราก็จะคลุกก่อนแล้วก็คลุกให้ถ้วยแรกเป็นก้อนนะคะเป็นก้อนแล้วก็ตามด้วยถ้วยที่สองลงไปแล้วเราก็ค่อยๆนวดไปทีละค่อยๆนวดไปทีละนิดทีละนิดนวดไปเติมน้ำไปนวดไปเติมน้ำไปนะคะสิ่งที่สำคัญเลยน้ำต้องเป็นน้ำเดือดนะคะน้ำต้มสุกแบบเดือดจัดเท่านั้นแล้วไม่ต้องรอให้น้ำอุ่นใส่ไปน้ำร้อนๆนั่นแหละค่อยๆหยอดค่อยๆเหยาะลงไปแล้วก็นวดไปเรื่อยๆให้แป้งเกาะให้แป้งเกาะตัวกันให้แป้งเป็นเนื้อเดียวกันนะเติมน้ำไปเรื่อยๆค่ะขั้นตอนนี้ทุกคนก็จะมองว่ามันมันยากใช่ไหมที่พลอยไม่ได้บอกสัดส่วนนะคะขั้นตอนนี้ต้องบอกว่าใช้ความรู้สึกนะคะใช้ความรู้สึกจริงๆก็คือเติมน้ำไปนวดไปเนาะพลอยไม่ได้ตัดคลิปออกเลยนะพยายามจะทำให้ละเอียดที่สุดเผื่อว่าใครที่อยากทำตามแล้วดูคลิปจบสามารถทำตามได้เนาะเราก็พยายามแบบถ่ายให้ละเอียดทุกขั้นตอนนะคะก็จะเห็นว่าพลอยก็เติมน้ำร้อนไปแล้วก็นวดไปนะคะน้ำต้องเติมทีละนิดจริงๆนะอันนี้คือต้องขอโทษขออภัยพี่ๆด้วยนะพลอยไม่ได้ตวงน้ำเนาะแต่ก็แหละถ้าเราตวงก็เราไม่สามารถใส่รอบเดียวได้นะเพราะเราไม่รู้ว่าความชื้นที่มีอยู่ในแป้งอะมากน้อยแค่ไหนเพราะฉะนั้นแป้งแต่ละยี่ห้อแต่ละชนิดก็จะมีความชื้นที่แตกต่างกันนะคะเพราะว่าความชื้นแตกต่างเนี่ยมันก็จะต้องการน้ำที่ปริมาณไม่เท่ากันเนาะเพราะฉะนั้นก็คือใช้วิธีนวดไปเติมน้ำไปทีละนิดทีละนิดย้ำนะคะย้ำอีกครั้งว่าต้องเป็นน้ำร้อนจัดเท่านั้นน้ำอุ่นไม่ได้นะน้ำอุ่นจะทำให้เส้นเราขาดง่ายไม่เหนียวนุ่มถ้าน้ำเดือดจัดร้อนจัดเนี่ยแป้งเราสุกแล้วก็ทำให้แป้งเราเหนียวนุ่มพอเราเอามาต้มเป็นเส้นก๋วยจั๊บก็เส้นไม่ขาดง่ายแล้วก็ไม่อืดด้วยพอผสมแป้งเสร็จเรียบร้อยพลอยก็จะเอามานวดต่อบนเขียงนะแล้วก็จะโรยแป้งนวลไปด้วยแป้งนวลก็คือแป้งมันหรือแป้งข้าวเจ้าที่เราเตรียมไว้เป็นผงๆที่ยังไม่ได้ละลายน้ำนั่นแหละค่ะทุกคนเราจะรู้ได้ยังไงว่าขนาดไหนได้แล้วไม่ได้นะคะก็คือนวดไปถ้าแป้งไม่ติดมือแบบนี้ก็แสดงว่าใช้ได้เราก็จะใช้มีดนะคะในการตัดแบ่งเป็นส่วนเป็นแบ่งสัดส่วนนะคะแบ่งเป็นก้อนๆเนาะเพราะเราจะเอามาขึ้นรูปนะคะทีละก้อนทีละก้อนโรยแป้งนวลไปบนเขียงแบบนี้แล้วก็ใช้ไม้นวดแป้งหรือไม่ใช่ขออภัยใช้ไม้รีดแป้งมารีดนะคะ ไม้อันนี้ก็รีดง่ายเนาะหรือใครไม่มีไม้รีดแป้งสามารถใช้สากที่เราตำแจ่วได้นะทุกคน <laughs> ใช้สากมานวดแทนหรือจะเป็นขวดน้ำอะไรก็ได้ค่ะเป็นขวดขวดแก้วอะค่ะขวดอะไรก็ได้เนาะเอามานวดมานวดนวดได้นะคะพอนวดเป็นแผ่นแบบนี้แล้วเราก็จะโรยแป้งนวลไปแล้วก็ม้วนม้วนม้วนนะคะแล้วก็ใช้มีดในการตัดเส้นก๋วยเอ่อก๋วยจั๊บนะคะตัดเนาะเพราะเราไม่มีเครื่องนะคะถ้าถ้าสำหรับใครที่แบบมีเครื่องก็จะสะดวกสบายเนาะแล้วก็ตัดเส้นแล้วพลอยก็จะใช้มือนะคะแบเขาออกมาแบบนี้นะขี้ออกมาเขาก็จะแยกเส้นนั่นแหละเส้นเป็นเส้นๆแบบนี้แล้วเราก็จะคลุกแป้งนวลอีกทีหนึ่งเพื่อกันไม่ให้เส้นติดกันแล้วเราทำได้แบนๆแบบนี้เราอยากได้เส้นกลมใช่ไหมแต่เราไม่มีเครื่องตัดเส้นเราก็ใช้มือนี่แหละค่ะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรกิ้งกิ้งคลึงคลึงนะคะแล้วเขาก็จะเป็นเส้นกลมๆแบบนี้นะคะนี่หน้าตาที่เราทำเสร็จแล้วนะคะวันนี้ก็น่าจะประมาณได้อยู่หนึ่งกิโลกินกัน สามสี่ คนก็กำลังดีสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนค่ะก๋วยจั๊บญวนเส้นสดของเราก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้ว